สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลตอนนี้เราก็มาพักรีสอร์ทพูนสลีนะคะถนนอยู่ที่ ใกล้ๆวานอนนะคะ จังหวัดสกลนครนะคะนี่ ทางเข้าก็มา ก็จะมีทุ่งนานะคะ จากถนนที่ไปพังโคนไปสกลแล้วไปพังโคนได้นะคะ เข้ามาปุ๊บก็จะเจอตรงนี้ค่ะก็จะมีไฟแสงสีเข้ามายินดีต้อนรับอยู่ตรงนี้นะคะ มีละกี่หลังคา สวยดีนะคะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ ทุ่งนา โอ้ มี อะไรอะ่ะ นี่นะคนสวยของเรามากินกาแฟแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ป้าเป็นยังไงคะ เมื่อคืนนอนหลับฝันดีไหม
นอนกรนค่ะ
เหรอ สบายไหมคะ
สบายค่ะ
มากินอะไรตอนเช้า มีอะไรให้กินคะตอนเช้าตื่นมา
กาแฟค่ะ นี่มีกาแฟนะ
อ๋อมี เหรอคะ
คืนละ400แต่ก็มีกาแฟนะ
คืนละ400ก็มีกาแฟ
เออเอาไหม
ห้องก็สะอาดใช่ไหมคะ
เอาอะไร
เอากาแฟค่ะ
นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีแต่แบบนี้ใช่ไหม
ใช่
อือหือหน้าสวยแต่เช้าเลยนะ อ้าว
เดี๋ยวไม่ได้ผมสระ
เมื่อวานผมยาววันนี้ผมสั้น
ก็สระผมไง
อ๋อ
ยายก็ดูด้วยกันแท้
แฟแล้วนะคะ สวนเขามีทั้งหมดกี่ห้อง มีกี่ห้องนะ
ๆมีแมวด้วย
แต่ละห้องหลังคาก็มีหลายสีนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ มาแน่สะดุดตรงไหนอินทผลัมนี่แหละ สะดุดตาสะดุดใจก็คืออินทผลัม โอ้โห โอ้ หลังคาสีไม่เหมือนกัน อินทผลัมมี 4-5 ต้นนะคะ FC ไม่รู้ปลูกได้กี่ปีแล้ว มีลูกแล้วนะคะ มีลูกแล้ว โอ้โห เยอะมาก โอ้โห ลูกใหญ่เลย ไม่ทราบว่ากี่ปีแล้วลูกใหญ่เลย เต็มต้นเลยนะคะ FC แต่มันยังไม่สุก โอ้ มันถ้าได้สุกเราซื้อไปกินได้เลยนะคะ FC อินทผลัม อุ้ยชอบอะไร <laughs> ชอบมีรถแห่ด้วย FC เขามีรถแห่ด้วย วันนี้ถูกหวยเลยจะมาเอารถแห่ไป มีรถแห่ อือหือ อินทผลัมมี4ต้น มีลูกดก อันนี้หลังคาสีเหลือง น่าพักเลยนะคะ จอดรถได้ ห้องก็โอเคนะคะ ร่มรื่นไม่ร้อน เย็นสบายนะคะ ที่จอดรถก็ จอดได้เยอะเลยนะคะ หลังคามีสีเขียวด้วยนะคะ สีแดง สีน้ำตาล หลังคาสีชมพูนะคะ โอ้ หลังคาไม่เหมือนกันเลย นี่เราก็จอดนอนตรงนี้นะคะ จอดได้สี่สองคันเลยนะ ของหนึ่งอยู่ข้างหน้า มาถึงนี้ก็หลังคาสีน้ำตาลนะคะ โอ้มีหลายห้องเลยนะคะ FC ร่มรื่นทุกห้อง อันนี้ก็มีคนอยู่ อันนี้หลังคาสีฟ้า น่าอยู่มาก อ๋อ อันนี้มีคนออกไปแล้ว
นี่มานั่งกินนี่
เหรอ
เขารู้จักลุงด้วย
ฮะ รู้จักลุงด้วยเหรอคะ
ก็ติดตามข่าวตลอด
อ๋อเหรอคะอ๋อ
ติดตามข่าวลุงพลตลอด
อ๋อ ดูข่าวลุงพลตลอด
เอ๊ะ
โอ้ เป็น FC ลุงพลด้วยเหรอคะ
ก็บอกเลยมาพักที่นี่เลย
อ๋อ ดีจังเลย เป็น FC ลุงพลด้วยนะคะ
ดูตลอดแหละวันไหนวันไหนถ้าว่างก็ดูเลย
เหรอ
ดูลุงพลป้าแตนไปไหนวันนี้
เมื่อวานไปศาลก็ได้ดูใช่ไหมคะ
ก็ยังไม่ได้ดูวันนี้นะเมื่อวานนี้ยากเพราะว่าเจ้าของเพื่อนมาอยู่ก็เลย
อ๋อ อ๋อ
อยากทำงานยังไม่ได้ดูเลย
เป็น FC ลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ FC เก่งมาก <laughs>
เมื่อคืนนี้เหนื่อยก็หลับไปเลยไม่ได้ดูเลย
อ๋อ
เดี๋ยวว่างๆก็ดูแล้วนี่
อินทผลัมเราขายจากไหนอะเวลามันสุก
เหรอคะ
ฉันก็ไม่ได้ขายให้อยากจะกิน
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเมื่อไหร่มันจะสุก
เดี๋ยวเรามาพักอีกเดี๋ยวสุกเราจะมาพัก
อ๋อเอาเวลามันสุกเมื่อไหร่อีกกี่เดือนจะสุก
ลูกค้ามาอยากกินก็กินไปเลย
เดี๋ยวเราจะพักเดี๋ยวเรามาพักอีก
ไม่มันเดือนไหนมันสุก
มีหลายหลาย
โมโหบักมี่ก็อยากได้ก็เอารถเด้อ
บ่
กินบ่ทันล่ะ
อยู่ใส่บักมี่
นั่นข้างหลังอะดกมากเก็บไปที่
ข้างล่างนั่นเด้
เหรอแล้วมันสุกไหมล่ะ
ทุ่งนา
เอาสุกตัดเอาเลย
มันมีสุกอยู่หอม
โอ้มันมีสุกอยู่เหรอ
เออมีเดินหอมอยู่
อ๋อ
ปาดทิ้งเลยที่อะไรนะน่ะแมงวันตึกหมดแล้ว
เอ้า
อืม
มันไม่มีใครกินแล้ว
เอาเหรอ อู้มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เยอะ
ทำไมไม่เอาไปขายอ่ะ
ไปขายก็ไม่มีเวลาอย่างนี้
ขายให้ใครเพราะว่าเขามีกันทุกบ้าน
ทำพี่กันทุกบ้านขายที่บ้านเราน่ะ20 บาทก็เอาแกะ ขี้เกียจแกะแล้ว <laughs> 10 บาท20 บาท ไม่มีเวลาแกะแล้ว
ร่มรื่นเย็นดีนู่นเขาเก็บมาเน่าเต็มกระบะอยู่นั่น
นี่ไงเก็บมาไม่มีใครกินเลยเน่าหมดแล้ว
ลูกยังดีเลย
ฟักทองก็ลูกเบลเลอร์เบลาจะไปทำอะไรกินน่ะ
มันเน่าหมดแล้วนะ
นานลูกดกมากเลย
ไม่ฟักทองเอามาทำอะไรกินคะน่ะ
ฝากหมดเลย
โอ้โหมีทุกอย่างเลยเนาะ ตะขากระไคร้ก็ปลูกเต็มไปหมด
ชอบอินทผลัมอ่ะอู้ลูกไอ้นี่มากเลยเดี๋ยวเรามาสุกแล้วเรามาพัก
เมื่อไหร่มันจะสุกจะได้มากิน
ไม่รู้จะสุกตอนไหนแล้ว
มันไม่น่าอีกเดือนหนึ่งอะ
มันก็น่าจะราวๆนั้นแหละ
ประมาณเดือนหนึ่งน่ะน่าจะสุก ห้องเขาก็
มันไม่ได้ขายหรอกลูกค้ามาก็กิน
เหรอคะ
ขยะกระดินมะม่วงหมากอะไรโอ้ยคนมานอนเขาก็เอาไปกินแต่ตอนนี้มันหมดแล้วมะม่วง
เหรอคะ อ๋อมะม่วงก็หมดแล้ว
มะม่วงก็เยอะ
โอ้มีตะไอ้นั่นตะกร้อสอยมะม่วงด้วย
ก็ให้ลูกค้าแหละห้องไหนอยากมีมาก็สอยกันไปกิน
แต่มันไม่มีแล้วตอนนี้ใช่ไหม มันหมดแล้วเนาะ
จ้ะมันหมดแล้วตอนนี้นะ
เจ้าของรถเพิ่นเอ้ยมีรถแห่ด้วยเหรอคะ
จ้าเจ้าของรีสอร์ทนี่แหละ
โอ้มีทั้งรถแห่ด้วย
มีรถหลายคันอยู่กรุงเทพก็หลายคัน
เหรอคะ
ต้นชายางามมากผักชายา
แต่มันขี้เกียจทำ
ไอ้นั่นก็มีนะ
ต้นไม้มันเยอะไป
ไอ้นั่นสับปะรดก็มีแต่มันไม่มีลูก
เออชาวรถก็มี
ตื่นเช้ามาก็ต้องกวาดแต่ใบไม้
เนี่ย แต่สะอาดมากเลยนะคะ
หน้านี้ยัง
เป็น FC ลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ F เป็นแม่บ้าน อันนี้สับปะรดเต็มไปหมดแล้วก็มีต้นไอ้นี่ด้วยนี่ผักไอ้เนี่ยลวกจิ้มน้ำพริกได้เลยนะคะ FC สับปะรดก็มี โอ้โหดีจังเลยผลไม้มะม่วงก็มีอย่างเงี้ยให้ลูกค้าเก็บไปกินอินทผลัมก็ให้ลูกค้าเก็บไปกินได้ดีจังเลยนะคะ ร่มรื่นมาพักแล้วไม่ผิดหวัง เย็นสบายนะคะ มีไม้ไว้สอยมะม่วงด้วย บอกให้พวกยายเก็บขนมไปกินด้วยเขาบอก มีกาแฟให้กินด้วยนะคะ FC ยายก็เดินถ่ายคลิปแล้วก็ถ่าย อย่าลืมเข้าไปดูตัวเองด้วยนะคะ ถ่ายแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูขนุนป้าบอกว่าขนุนเยอะมาก มะม่วงก็ใครอยากก็สอยไปกินแต่มันไม่มีแล้ว อินทผลัม เก็บกินฟรีได้เลยถ้ามันสุกแต่มันยังไม่สุกนะคะ โอ้ยมีลำไยด้วยค่ะ FC มีลำไยขนุนโอ้ มีลำไยด้วย มีให้ทุกอย่างเลยนะคะ ถ้ามะม่วงเหลือก็เก็บไปกินได้ แต่มันไม่เหลือแล้วนะคะ FC โอ้มีรังนก มะม่วงไม่เหลือแล้ว ถ้าเหลือก็เก็บได้แกบอกนะคะ ไหนขนุนอยู่ตรงไหนจะพาไปดูขนุน นี่ไงเจอแล้ว แกบอกว่าให้เก็บไปกินได้ โอ้โห แกบอกว่าไม่มีใครกินเลย โอ้ลูกใหญ่จังเลย FC โอ้ลูกเบิ่มล่ามเลย แกบอกว่าไม่มีใครกินเลย เน่าทิ้งหมด โอ้ร่วงเต็มดินเลยนะคะ FC ปาดขนุน ขนุน ขนุน ขนุนยักษ์ ขนุนใหญ่มาก ปาดแก่หมดแล้วนะคะ FC สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ